โอมคิดว่าโมเมนต์ที่มีความสุขที่สุดของน้องโอมคือช่วงเวลาไหนคะ อืม ช่วงที่มีความสุขของผมที่สุดอะคือ ช่วงที่ผมมาค้นแบบเหมือน มาคิดกับตัวเองได้ว่าแบบ ชีวิตเราอะไม่ต้อง ไม่ต้องไป คิดมากกับทุกเรื่องก็ได้เพราะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งอะครับที่โอมาเรียนแบบเรียนหนักมาก แบบทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับวิชาเรียนที่มันเครียดมากๆซึ่งเหมือนโอมาเครียดจนแบบตอนนั้นแบบเออผมพบจิตแพทย์เลยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบมามานั่งวันหนึ่งอะ ก็เหมือนก็นั่งคิดกับตัวเองได้ว่าแบบทุกปัญหามันเกิดขึ้นได้มันก็จบลงได้หลังจากวันนั้นโอมเองก็อืม หลังจากนั้นก็เป็นคนที่แบบไม่ไม่ได้แบบ พุทความเครียดตัวเองไปอยู่ใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นขนาดนั้น ครับ ก็ก็รู้สึกว่าดีนะครับผมเพราะว่า เอ่อถ้าเป็นถ้าอยากให้แชร์เรื่องหนึ่งได้อะผมก็อยากจะแชร์ว่าแบบ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ทุกคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ หรือว่าแบบกำลังแบบเออเครียดอยู่กับชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่า อยากให้ทุกคนแบบ realize ไว้เสมอว่าแบบ ปัญหามันเกิดขึ้นได้มันก็จบลงได้มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่กับเราตลอดไป ผมรู้สึกว่า quote เนี้ยมันทำให้ผมอะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันขึ้นเยอะมากๆมีความสุข enjoy กับชีวิตกับทุกคนรอบตัวเยอะขึ้นมากๆไม่ได้เอาความเครียดตัวเองมาใส่ตัวแบบ ให้กับตัวเองให้กับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขขึ้นมากๆครับผมก็ เป็นเรื่องที่ดีแล้วแบบความแบบความสุขมันอยู่รอบตัวมันอยู่ที่เราจะมองมากกว่า ครับ